ค่ะ รวมรถมือสอง jk นะคะ เรามาแนะนำรถมือสองให้ชมนะคะ Chev Sonic ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ราคา เก้าหมื่นหกพัน บาท ผ่อนได้นะคะ ผ่อนสบายๆ เดือนละ สองพันหกร้อย บาทนะคะ พอกับมอไซค์เลยค่ะ รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ ไม่มีเยิ้มนะคะ เครื่องแห้งๆค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี เลขไมล์น้อยค่ะ รถใช้งานน้อยนะคะ ตัวถังเดิมไม่มีอุบัติเหตุนะคะ เครื่องเกียร์ดีไม่เคยติดแก๊ส เกียร์ออโต้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ผ่อนสบายๆ รถพร้อมใช้นะคะ มีการบำรุงรักษาตามระยะค่ะทุกท่าน และคันนี้นะคะ ทางด้านเจ้าของเดิมเพิ่ง service ไปชุดใหญ่เลยทีเดียวค่ะ หมดไป สองหมื่น กว่าเลยนะคะ service เก็บงานมาให้เรียบร้อยแบบซื้อไปนี่ยาวๆได้เลยค่ะทุกท่าน เก็บเก็บมาทุกรายละเอียดทุกรายการนะคะ มีใบเสร็จให้ชมกันด้วยนะคะ สนใจไปลองขับกันดูค่ะทุกท่าน ช่วงล่างดีนะคะคันนี้ ขนาดกำลังพอเหมาะขับง่ายประหยัดน้ำมันภายในเรียบร้อยกว้างขวางนะคะ คู่มือ book service เล่มพร้อมโอนอยู่ครบค่ะทุกท่านมีครบนะคะ ภาษีพรบไม่ขาด สนใจทักเข้าไปได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลย เพื่อประโยชน์ของท่านแนะนำให้ติดต่อโดยตรงและไปชมด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์โดยแท้จริงเลยค่ะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ